วันที่เราไปสัมภาษณ์อะมีท่านกงสุล3คน ท่านกงสุลไม่เรียกดูเอกสารอะไรของเราเลยทุกคนคือเตรียมไปเป็นปึ้งอย่างเงี้ยคนส่วนใหญ่ที่ได้สัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานอะโดนปฏิเสธวีซ่าเยอะมากๆ ได้สัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานฮะนี่วีซ่าไม่ผ่านเหรอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเราชื่อฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ โดยที่ไม่ผ่านเอเจนซี่นะคะ ก็เผื่อว่าจะได้เป็นข้อมูลดีๆให้เพื่อนๆเอาไปใช้เตรียมตัวได้นะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย
กรอก DS-160 ยังไง เราศึกษาวิธีการกรอก DS-160 จากเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะ หรือถ้าใครอยากจะดูแบบเป็นคลิปบน YouTube ก็มีนะ ลอง search หาคำว่าวิธีการกรอก DS-160 ดูได้เลย ยูทูบเบอร์บางคนคือมาลองนั่งกรอกเจ้าตัว DS นี้ให้ดูทุกส่วนเลยด้วย ต่อไปก็คือการสร้าง Account บนเว็บไซต์ US Travel Docs Account นี้มีความสำคัญยังไง สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้จองคิววันสัมภาษณ์วีซ่า และถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ที่หน้าเว็บไซต์จะมีบอกคิววันสัมภาษณ์ที่เร็วที่สุดไว้ให้ด้านซ้ายมือด้วยนะ ส่วนวิธีการสร้าง Account ก็ไม่ยาก สามารถดูลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย มีบอกไว้ละเอียดมากๆเลยนะ
โอเค หลังจากที่เรากด submit DS-160 สร้าง Account บนเว็บไซต์ US Travel Docs เพื่อจองวันสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมเอกสารเพื่อนำไปใช้ในวันสัมภาษณ์จริงที่สถานทูตอเมริกากันค่ะ
ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง เอกสารเบื้องต้นที่ควรจะต้องเตรียมไปจะมีทั้งหมด 5 อย่างด้วยกันนะคะ 1. พาสปอร์ตที่ยังไม่หมดอายุและพาสปอร์ตทุกเล่มที่เราเคยมี สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่พาสปอร์ตใกล้จะหมดอายุแล้ว ขอแนะนำให้ไปทำพาสปอร์ตใหม่แบบ 10 ปีไปเลยนะคะ 2. ใบสมัคร DS-160 เอกสารตัวนี้จะสามารถปริ้นออกมาได้หลังจากเรากด Submit DS-160 ในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเอกสารก็จะเป็นแบบนี้เลย 3. ใบนัดสัมภาษณ์ เอกสารตัวนี้จะได้หลังจากที่เราจ่ายเงินค่าวีซ่าและทำการกดจองวันสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้อควรระวังคือต้องเช็คด้วยนะคะว่าเลข confirmation number บนใบสมัคร DS-160 และใบนัดสัมภาษณ์จะต้องเป็นเลขเดียวกันนะคะ 4. ใบเสร็จค่าธรรมเนียมวีซ่าที่เราไปจ่ายเงินมานะคะ ถ้าเราไปจ่ายที่ธนาคารกรุงศรีเราก็จะได้เป็นใบเสร็จหน้าตาแบบนี้มาค่ะ เราขอแนะนำให้ไปจ่ายเงินที่ธนาคารนะคะ เพราะว่าจะใช้เวลารอแค่ 1 วันไม่นับวันหยุดนะ เราก็จะสามารถเข้าไปกดจองคิวเพื่อเลือกวันสัมภาษณ์ได้แล้ว แต่ถ้าเราจ่ายแบบโอนเงิน เราจะต้องรอ 2 วัน เราถึงจะเข้าไปจองคิวเลือกวันสัมภาษณ์ได้นะคะ 5. รูปถ่ายพื้นหลังขาวขนาด 2x2 นิ้ว เอาไปอย่างน้อย 2 รูป แต่ความจริงเจ้าหน้าที่ขอไปแค่รูปเดียวค่ะ วันที่เราไปสัมภาษณ์มีคนที่รูปถ่ายที่เตรียมมาไม่ผ่านหลายคนเลยนะ เจ้าหน้าที่ก็จะบอกให้เดินไปถ่ายรูปใหม่ที่ตู้ถ่ายรูปค่าบริการ 150 บาทค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเอกสาร support ที่เราเตรียมไปเพิ่มเพื่อความสบายใจของเราเองนะคะ ก็จะมี 1. หนังสือรับรองการทำงานโดยให้บริษัทออกให้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ถ้าใครยังเรียนอยู่ก็ขอเป็นใบรับรองการเป็นนักศึกษามานะคะ 2. สลิปเงินเดือน 3 เดือนย้อนหลัง 3. Statement 6 เดือนย้อนหลัง 4. ใบรับรองสถานะการเงินจากธนาคารเป็นภาษาอังกฤษ เงินในบัญชีตอนที่เรายื่นขอวีซ่าเป็นจำนวน 6 หลักค่ะ 5. สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชน 6. แผนทริปท่องเที่ยวแบบคร่าวๆค่ะ เอกสาร support พวกนี้ถ้าท่านกงสุลไม่ขอดูก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาขอดูเอกสารเราขึ้นมาแล้วเราไม่เตรียมไปก็อาจจะมีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรเตรียมไปด้วยนะคะ แล้วเราจะเดินทางไปสถานทูตอเมริกายังไง วิธีการเดินทางหลักๆก็จะมี BTS แล้วก็รถยนต์ส่วนตัวนะคะ การเดินทางด้วย BTS ให้ลงที่สถานีเพลินจิตออกทางออก 5 จากนั้นเดินต่อไปจนถึง 4 แยก แล้วก็ต่อรถมอเตอร์ไซค์ 20 บาท หรือใครอยากเดินออกกำลังกายก็สามารถเดินไปได้นะคะ แต่ส่วนตัวเรารู้สึกแอบไกลไปหน่อย ใครที่ได้คิวสัมภาษณ์วีซ่าในช่วงเช้าประมาณ 7 โมงถึง 8 โมง ขอแนะนำให้นั่ง BTS มานะคะ เพื่อเลี่ยงเหตุการณ์รถติดเนาะ
แต่ถ้าใครที่แบบว่าฉันตื่นตี 4ขับรถออกจากบ้านตี 5ได้ไม่มีปัญหาค่ะ ก็ขับรถไปเองได้นะคะ
การเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวไม่แนะนำวิธีนี้นะคะ เพราะว่าที่สถานทูตไม่มีที่จอดรถให้ แต่ถ้าใครไม่สะดวกมา BTS และจำเป็นต้องขับรถไปจริงๆ มันก็จะมีที่จอดรถอยู่ 3 ที่หลักๆนะคะ ก็คือ 1 อาคาร GPF หรือว่าตึกวิทยุ 2 ตึกสินธร และ 3 ตึก All Season ค่ะ ซึ่งมันก็จะมีค่าจอดรถยนต์ด้วยนะ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะคะ คำถามที่มักจะโดนถามบ่อยๆ ในการขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกา
เราอะเตรียมตัวในการดูรีวิวบน YouTube แล้วก็เพจ Facebook วีซ่าอเมริกานะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนมากๆ เลยที่มาแชร์ประสบการณ์กันนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆ เลยกับคนที่ยังไม่เคยขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกามาก่อน ในคลิปนี้นะคะ เราก็อยากจะมาแชร์คำถามที่เราอะไปนั่ง list มาจากรีวิวพวกนี้เนี่ยแหละให้เพื่อนๆ ลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ
มาเริ่มกันที่คำถามยอดฮิตข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 What is the purpose of your visit to the US? ทำไมคุณถึงอยากไปอเมริกา ข้อ 2 Where will you be staying in the US? คุณจะไปพักที่ไหนในอเมริกา ข้อที่ 3 Which are the places that you are planning to visit? คุณมี plan จะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ข้อ 4 Who will you be traveling with? คุณจะเดินทางไปกับใคร ข้อ 5 How long will you be staying in the US? คุณจะอยู่ในอเมริกานานแค่ไหน ข้อ 6 Do you have relatives or friends currently in the US? คุณมีญาติหรือคนรู้จักที่อเมริกาไหม ข้อ 7 Have you traveled abroad before? คุณเคยเดินทางไปต่างประเทศไหม ข้อ 8 What do you do for a living? คุณทำงานอะไร ข้อ 9 How much do you earn? รายได้คุณปีละเท่าไหร่ ข้อ 10 Who will be sponsoring your visit? ใครจะเป็นคนจ่ายค่าท่องเที่ยวให้ หัวข้อต่อไปเราจะขอพูดถึงประสบการณ์การสัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยวอเมริกานะคะ
เราจองคิวสัมภาษณ์วีซ่าได้ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมเวลา 7 โมงเช้าค่ะ เราไปสถานทูตด้วย BTS เพราะว่าเรากลัวว่าจะเจอรถติด เราไปถึงก่อนเวลา 30 นาทีก็สามารถไปยืนต่อแถวเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจเอกสารได้เลยนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะแปะสติกเกอร์เล็กๆสีขาวไว้บนพาสปอร์ตของเรานะคะ ซึ่งไอข้อมูลบนนี้มันก็จะมีชื่อที่อยู่จัดส่ง แล้วก็มีเลข tracking number ในกรณีที่วีซ่าของเราผ่านนะคะ พอเราได้มาเนี่ยเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ได้เลยนะ หลังจากนั้นเราก็ไปเดินต่อแถวเพื่อสแกนตัวเราแล้วก็ฝากโทรศัพท์มือถือไว้กับเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะให้สายยางรัดข้อมือมานะคะ หลังจากที่เราสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยตอนออกมาก็คือใช้สายยางรัดตัวนี้มาเอาของคืนนะคะ พอเราเข้าไปข้างในได้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องไปต่อคิวที่ด่านแรกนะคะ ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่คนไทยที่คอยตรวจเช็คเอกสารเบื้องต้นก่อน ที่จุดนี้เขาจะขอรูปถ่ายพื้นหลังขาว1รูปนะคะ ถ้าเกิดรูปของใครไม่ผ่านก็จะต้องเดินออกจากคิวไปถ่ายรูปใหม่ แล้วก็เดินกลับเข้ามาต่อคิวใหม่อีกรอบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่อยากเสียเวลาก็ถ่ายรูปมาให้ดีๆนะคะ พอเราผ่านที่จุดแรกมาแล้วนะคะ เราก็จะเดินเข้าไปในห้องเพื่อต่อคิวในด่านที่2ค่ะ ซึ่งด่านนี้จะเป็นการสัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่คนไทย ซึ่งเขาก็อาจจะมีเรียกขอดูเอกสารในกรณีที่เขาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งตัวเราเองอ่ะโดน3คำถาม คำถามแรกคือจะไปอเมริกาทำไม จะไปเที่ยวกี่วัน แล้วก็เคยมีวีซ่าอเมริกามาก่อนหรือเปล่านะคะ ซึ่งเราอ่ะก็คือต้องตอบคำถามไปให้ตรงกับสิ่งที่เรากรอกลงไปใน DS-160 นะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่คนไทยก็จะให้เราสแกนนิ้วมือ แล้วก็เดินไปต่อแถวเข้าคิวในด่านที่ 3 ซึ่งด่านเนี้ยเป็นของจริงแล้ว เพราะว่าเราจะได้สัมภาษณ์กับเจ้าหน้าที่กงสุลที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ วันที่เราไปสัมภาษณ์อ่ะมีท่านกงสุล3คน ช่องแรกก็คือจะเป็นท่านกงสุลในตำนานแก่ๆหน่อยตัวอวบๆผมน้อยๆ ส่วนช่องที่2ก็จะเป็นท่านกงสุลผู้ชายวัยกลางคนดูหน้าตาใจดี แล้วก็ช่อง3ก็จะเป็นท่านกงสุลผู้หญิงนะคะ ตอนที่ใกล้ถึงคิวเราแล้วเนี่ย เราเห็นแล้วว่าคนส่วนใหญ่ที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานถูกปฏิเสธวีซ่าเยอะมากๆ คือแบบ โคตรโหดเลย ไอตัวเราอ่ะก็คือยืนภาวนาในใจและขอสัมภาษณ์กับใครก็ได้ค่ะที่ไม่ใช่ท่านกงสุลในตำนานท่านนี้ สรุปก็คือได้สัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานค่ะทุกคน แล้วคือทุกคนเข้าใจปะเราอ่ะยืนมอง2คนก่อนหน้าเราที่สัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานท่านเนี้ยแล้วโดนปฏิเสธวีซ่าหมดเลยเว้ยแล้ว แล้วฉันล่ะ ฉันจะรอดไหมนะ เออ แต่ว่า ก็คือเดินเข้าไปแบบยิ้มแย้มมั่นใจนะคะ ให้ท่านกงสุลรู้ว่าฉันแบบไม่ได้มาเล่นๆฉันมาเอาวีซ่านะจ๊ะ
ท่านกงสุลก็พูดทักทายเราก่อนเลย Good morning เราก็ตอบกลับไปว่า Good morning ค่ะ จากนั้นท่านกงสุลก็ดูข้อมูลบนคอมพิวเตอร์แล้วพูดต่อว่า Oh, you have J1 visa before. Are you an exchange student? เราก็ตอบไปว่า No, I have joined Work and Travel program in 2014 แล้วท่านก็ถามต่อว่า Which state that you have been to? Hyannis, Massachusetts. How did you like Hyannis? อารมณ์ถามประมาณว่าคุณชอบเมืองไฮยานิสไหม เราก็ตอบไปว่า Well, I kinda like it. Hyannis is nearby the sea. ก็ค่อนข้างชอบนะคะ เมืองไฮยานิสนะอยู่ติดทะเลเลย ท่านกงสุลก็มองหน้าเราแล้วพูดว่า So you don't really like it? You said kinda. แสดงว่าเธอก็ไม่ได้ชอบจริงๆใช่ไหม เพราะเธอใช้คำว่าค่อนข้างนี่ แล้วท่านกงสุลก็หัวเราะเบาๆ บรรยากาศก็เริ่มไม่ตึงเครียดแล้ว ส่วนฉันก็หัวเราะแห้งไปค่ะ เพราะไม่รู้ว่าจะตอบกลับว่าอะไร จากนั้นท่านกงสุลก็เล่าให้ฟังว่า My mother is growing up in Hyannis blah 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 อ่ะ เอาแล้วไง แม่ของท่านกงสุลโตมาที่เมืองไฮยานิส จากนั้นท่านกงสุลก็ขายคลอสหนักมาก ร่ายยาวเลยว่ามีสถานที่สวยๆ น่าเที่ยวในเมืองนี้อ่ะ เยอะนะ blah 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 ฉันก็เชิญคุยต่อเลยสิคะ Which place that you would recommend to visit in Hyannis? มีสถานที่ไหนที่คุณอยากแนะนำให้ไปเที่ยวในเมืองไฮยานิสบ้าง ท่านก็บอกชื่อสถานที่มา ท่านมองว่าเป็นชายหาดที่สวยมากๆๆฉันก็เลยตอบกลับไปว่า Oh, interesting. I will visit this place if I have a chance. โอ้ น่าสนใจมากค่ะ แล้วฉันก็แบบทำตาโตๆ แล้วก็พูดต่อไปอีกว่า ฉันจะไปเที่ยวที่นั่นนะถ้ามีโอกาส การละครมาอีกแล้วค่ะทุกคน ความจริงคือจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าท่านกงสุลขายคลอสที่เที่ยวไหนมาบ้าง คำถามถัดมาก็คือ How long have you been selling a car? อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราทำงานเป็น engineer อยู่ที่บริษัทรถยนต์ชื่อดังแห่งหนึ่งในไทยนะคะ ท่านกงสุลน่าจะอ่านข้อมูลที่เรากรอกใน DS-160 แล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่ม เราก็ตอบท่านไปว่า about 4 years and 6 months. ท่านกงสุลก็ถามคำถามต่อไป Why you want to go to the US this time? I'd like to travel in New York and Washington DC. Will you travel alone? No, I will go with my friend. His name is ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
จากนั้นท่านกงสุลก็พยักหน้า อืมอืมแล้วก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์อะไรบนคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมามองเรา แล้วก็บอกว่า "Your visa is approved." ฉันก็ยิ้มหวานให้ไปหนึ่งที แล้วก็ say thank you แล้วก็รีบเดินจ้ำอ้าวออกไปเลย เพราะว่ากลัวว่าท่านกงสุลจะเปลี่ยนใจ ท่านกงสุลไม่เรียกดูเอกสารอะไรของเราเลยอะทุกคนคือท่านดูข้อมูลจาก DS-160 ที่เรากรอกเป็นหลักเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะขอย้ำกับทุกคนอีกรอบ ให้กรอกข้อมูลบน DS-160 ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่า เราอ่ะเป็นคนกรอกเองเราก็จะรู้ใช่ปะว่าเราอ่ะพิมพ์อะไรลงไปบ้าง เวลาเราโดนถามเราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะต้องตอบอะไรถูกไหมคะ คือถ้าเกิดเราตอบไม่ตรงกับสิ่งที่มันอยู่บน DS-160 เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงมากเลยนะที่วีซ่าของเราจะไม่ผ่านนะ
คนที่สัมภาษณ์วีซ่าไม่ผ่าน เพราะอะไรถึงไม่ผ่าน
เราอ่ะมีเกริ่นไปก่อนหน้านี้ใช่ปะว่ามี2คนก่อนหน้าเราอ่ะที่ได้สัมภาษณ์กับท่านกงสุลในตำนานแล้วก็ถูกปฏิเสธวีซ่าทั้ง2คนเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าท่านกงสุลถามอะไรแล้วเขาตอบอะไรกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มคือต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนที่เรายืนรอคิวสัมภาษณ์อ่ะคือเราอ่ะจะได้ยินบทสนทนาระหว่างท่านกงสุลกับผู้เข้าสัมภาษณ์อ่ะชัดมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวเตรียมใจดีๆนะ เพราะว่า มันแอบกดดันนะ เราอ่ะจะเห็นเลยว่าผู้เข้าสัมภาษณ์คนไหนบ้างอ่ะที่โดนปฏิเสธวีซ่า
มาเริ่มกันที่คนแรก เป็นผู้หญิงอายุน่าจะ 30 บวก มาสัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยว คำถามแรกที่พี่ผู้หญิงคนนี้เจอคือ Have you been to the US before? แล้วพี่เขาก็ตอบว่า Yes, with J1 visa. อ่ะ ก็ดูดีใช่ปะเคยไปอเมริกามาก่อนนะ แล้วท่านกงสุลก็ถามต่อว่า What is the purpose of your visit to the US? I have J1 visa. I go to work at ตึ๊ดๆ in Florida. ทุกคนสังเกตใช่ไหม พี่ผู้หญิงคนนี้ตอบไม่ตรงคำถาม ท่านกงสุลเขาอยากรู้ว่าคุณต้องการไปทำอะไรที่อเมริกา แต่พี่เขาอ่ะดันตอบไปว่าฉันมีวีซ่า J1 ฉันไปทำงานที่ร้านนี้นี้ในฟลอริดา เราอ่ะคิดว่าภาษาอังกฤษพี่เขาน่าจะไม่แข็งแรงมากนะ ซึ่งเป็นความผิดพลาด มากๆ ถ้าภาษาอังกฤษเราไม่ดีให้เขาสัมภาษณ์เป็นภาษาไทยนะคะ จากนั้นท่านกงสุลก็ขมวดคิ้วหน้าตาเริ่มดุแล้ว แล้วถามต่อว่า Are you going to work? นี่คุณจะไปทำงานเหรอ Yes, at ตึ๊ดตึ๊ด in Florida. อือหือ เรานี่คิดในใจแล้ว คนนี้ต้องโดนปฏิเสธวีซ่าแน่นอนเลย คือเราอะคิดว่าพี่เขาน่าจะฟังผิด อาจคิดว่าเขาถามเรื่องงานที่เคยทำตอนเป็น J1 วีซ่าแหละ จากนั้นท่านกงสุลก็ถามต่อว่า You are applying for B2 visa, not J1, right? Yes. And you will go to work in Florida? พี่ผู้หญิงก็เริ่มตกใจแล้ว ก็รีบตอบแบบลนๆไปว่า No, no, travel. ซึ่งมันดูไม่น่าเชื่อถือแล้วไงทุกคน ขนาดเราเองยืนฟังยังคิดว่าถ้าเราเป็นท่านกงสุลก็คงไม่ให้วีซ่าเหมือนกัน จากนั้นท่านกงสุลก็ตอบเลยว่า Sorry, I can't approve your visa this time. แล้วก็ยื่นกระดาษขาวพร้อมพาสปอร์ตกลับมา ไม่มีการเรียกดูเอกสารอะไรเพิ่มเติม
คือเอาจริงๆนะ คือรู้สึกเสียใจแทนพี่ผู้หญิงคนนี้มากๆเลยอะคือถ้าเกิดพี่เขาอะเข้าใจในสิ่งที่ท่านกงสุลถามแล้วก็ตอบได้ตรงคำถามอะเราว่ามันก็คงไม่มีประเด็นน่าสงสัยอะไรใช่ปะ แล้วพี่เขาก็เคยไปอเมริกามาก่อนไม่ได้โดดวีซ่าเป็นโรบินฮูดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอาจริงๆเขาก็แบบมีภาษีกว่าคนที่ไม่เคยไปอเมริกามาก่อนอยู่แล้วอะเออน่าเสียดายมากๆ
ต่อไปคนที่2เป็นน้องผู้หญิงอายุไม่เกิน 18 ปี ที่รู้เพราะว่าน้องใส่ชุดนักเรียนมานะคะ เป็นเด็กโรงเรียนนานาชาติ มาสัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยวเหมือนกัน คำถามแรกที่น้องผู้หญิงคนนี้เจอคือ Why would you want to go to the US? I want to visit my friends in the US. How long will you stay? Around one month. แล้วท่านกงสุลก็ถามต่อเลยว่า Tell me about your friends. Are they in high school? Yes, they are. ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ใช่เพื่อนๆของฉันยังเรียน high school แล้วน้องก็อธิบายเพิ่มแต่เราไม่ค่อยได้ยินเพราะน้องพูดเบามาก จากนั้นท่านกงสุลก็เริ่มทำหน้าแบบคิดหนักแล้วถามต่อว่า You will travel alone? คุณจะเดินทางไปคนเดียวหรอ น้องก็ตอบว่า Yes, I will travel alone. ใช่ค่ะ หนูจะเดินทางคนเดียว แล้วท่านกงสุลก็ตอบกลับทันทีเลยว่า Sorry, your visa is not approved. ยื่นกระดาษขาวพร้อมพาสปอร์ตกลับมาไม่มีการเรียกดูเอกสารอะไรเพิ่มเติมเช่นกัน
น้องเขาก็แบบ ฮะ นี่วีซ่าไม่ผ่านเหรอ แล้วก็เดินออกไปนะคะ ถ้าเกิดให้เราเดานะว่าทำไมท่านกงสุลอะถึงปฏิเสธวีซ่าของน้องคนนี้อาจจะเป็นเพราะว่า 1 น้องอายุยังน้อย แต่ว่าจะเดินทางไปอเมริกาคนเดียว 2 คือต้องใช้เวลา 1 เดือนเลยเหรอในการเยี่ยมเพื่อน แล้วก็พ่อแม่น้องอะคืออนุญาตให้น้องแบบไปเที่ยวคนเดียวได้นานขนาดนั้นเลยเหรอ ก็ท่านกงสุลเขาก็อาจจะแบบกังวลเรื่องพวกนี้ใช่ปะ
หัวข้อสุดท้ายนี้นะคะ เราก็อยากจะมาแชร์ทริคการจองคิวหลุดวันสัมภาษณ์วีซ่าค่ะ
เราอะกด submit DS-160 ในระบบช่วงปลายเดือนเมษายน จากนั้นก็คือรีบไปจ่ายเงินที่ธนาคาร หลังจากนั้นก็คือรอ 1 วันนะคะ ก็จะสามารถเข้าระบบเพื่อไปทำการจองคิวในวันสัมภาษณ์ได้ ทีเนี้ยทริคของเรานะคะ ทุกคนก็คือถ้าเกิดเรายังไม่เคยทำการจองวันสัมภาษณ์ในระบบอะเราจะสามารถ log out ออกจากระบบ แล้วก็ log in เข้าระบบใหม่ได้เรื่อยๆ โดยที่ทางระบบของเขาอะจะไม่ล็อก account เรานะคะ ครั้งแรกที่เราเข้าระบบไปเช็คคิวว่างนะคะ คิวมันยาวไปจนถึงปลายเดือนกันยายนแล้วอะทุกคน ซึ่งเรามองว่ามันนานไปอะคือเราก็อดทนรอนะคะ ก็คือไม่รีบกดจองไปก่อน เพราะว่ากะว่าจะกดจองคิวหลุดทีเดียวเลย ซึ่งอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ช่วงที่เราเห็นว่ามีปล่อยคิวหลุดออกมาบ่อยๆอ่ะ ก็จะเป็นช่วง 7 โมงเช้าบ่าย 2 แล้วก็ 2 ทุ่มค่ะ เราก็ทำวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ log out ออกจากระบบแล้วก็ log in เข้าระบบไปเช็คคิวหลุดใหม่จำได้ว่าเราทำแบบนี้อยู่ประมาณ 4 วันเลยนะ แล้วก็มีคิวหลุดเดือนพฤษภาคมอ่ะถูกปล่อยออกมาช่วง 2 ทุ่ม แล้วตอนนั้นเราอ่ะเข้าระบบไปเช็คพอดี คือโชคดีมาก ก็เลยได้คิวสัมภาษณ์เดือนพฤษภาคมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องรีบกดจองคิววันสัมภาษณ์นะคะ รอให้มันมีคิวหลุดในช่วงที่เราอ่ะอยากจะไปสัมภาษณ์จริงๆอ่ะค่อยกดจองคิวไปนะคะ ก็ ลองเอา trick นี้ไปใช้ดูนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยก็เม้นไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ถ้าเกิดเราตอบได้เราก็จะไปเม้นตอบให้นะคะ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะ โชคดีในการสัมภาษณ์วีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาทุกคนเลยนะคะ บ๊ายบาย